มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเขาที่ชื่อสาวจัน มีลูกน้ำกันสองคน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน ตามหาก็บ่เห็นสนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูกเดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทยขอตายที่เยอรมัน ฝากเงินมาด้วย2,000เอาไว้ใช้วันลูกเข้า โรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมผัวเจ้านาเคยพาลูกเมียนั่งเกวียน สู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธอยิ้มเธอเอียน สัญชาติก็เปลี่ยนเป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามวัยยังมีกระใจ ข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตา เมื่อลูกถามว่า แม่หนู อยู่ไหน มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจันแต่เป็นมิสจัน จิราขอบคุณสาวไว้ยังมีกระใจ ข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนู อยู่ไหน เสียงคนแซวแซวอยู่ในวัดอยู่ในการได้งาน คือเป็นทั้งวัด อยู่ในการในงานมันสิมีเรื่องกันสะได้ บ่พื้นเฮือนผู้ขาในที่มิตรซีรีมันละบ่แซวคือยังอยู่ในงานในการ ลูกเมียก็จักมันไปจังใดจนปานนี่ดึกดื่นเที่ยงคืนมันบ่กลับมาบ้านมาส่อง ผู้ขาเมาตะเมาลุกขึ้นหลายลบหลายเหลา ค้ำไปข้างๆว่าสิพ่อเมียกับบ่พ่อมัน เอ๊ะมันไปจังใดเหรอ แย่ขนาดเลยเว้ยอาการของผัวกับบ่ใครสำบายแทนที่มันสิมาเบิง มันก็บ่มาเบิงบ่มาแง่ง
โอ้ย ไปเบิ่งลูกสาวหมอบรางวัลคนกะตีกะคากัน
ตายกูตาย
จากว่าเป็นจังใดสมัยทุกมือมันสร้างบ่ย่านตายแต่เนาะพวกวัยรุ่นนี่เฒ่าอยู่เฮือนกะจักท่านหลับคือยังเฒ่า เอาพออีนางเอาโอ้ย <laughs> โอ้ยเฒ่าอันนี้ ป้าดเด็กเดินเที่ยงคืนเจ้ามานั่งอีหยังเฒ่าเจ้าคือบ่หลับบ่นอน
มึงมาและบ่อีตัวดี
เอา
เออ ข้างเนาะมึงเนาะหัวลอกกระสุกกระสุยเนาะ
บ่ให้
ดีใจหลายเลย
เอาบ่ให้ข่อยหัวหลอกกระสู่กระซุยจังไดเท่าอันนี้ข่อยไปเบิ่งลูกสาวเฮาฟ้อนลูกสาวเฮาฟ้อนงามงามซ้ำบ่หนำได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้เฒ่า
มันบ่แปลกดอกเพราะเพื่อนว่าอีนางน่ะมันผู้งามได้พอการที่ลูกได้ที่หนึ่งเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามึงกันที่ไปจังไดเดินเดินแต่ขึ้นปานนี่มึงจะกลับมาบ้านนะ
ข่อยเบิ่งลูกสาวอันเอารางวัลให้อันพระเอกหมอลำแล้วข่อยก็เลยลวงเบิ่งหมอลำนั่นเสด็จเฒ่าก็มันสิเด็กนี่
มึงไปอ่อนสักอ่อนซ่อนมันปานที่หมอลำพอมึงเถอะ
เอา
กูเพียมึงน่าจะเป็นห่วง เงินซ่านบ้านซองน่ะมีผู้ใดปัดกวาด
เฮือนซ่านบ้านซองข่อยกะกวดทึกมือตะเฒ่าวันนี้มื้อนี้มันมีบุญมีงานอยู่วัดอยู่ว่าข่อยกะไปเบิงไปเฮ็ดหยังซอยเพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าน้ำพร้อม มือใหม่มาจังมากวดมาปัดมันก็สิเป็นหยังเฒ่า
มึงมาตั้งมาเว้า
เอา
กูเนี่ยหูจังนิสัยมึงดีเพราะปัญญา มึงช่วยโอกาสย้ำการมีบุญมีงานเนี่ยมึงนัดแน่ผู้สอนร่อนไส้เป็นบ่หา มึงอธิบายมาให้กูฟังให้มันชัดแจ้ง
บักบุญล้อม เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ขึ้นกูขึ้นมึงเลยบ่
กูพอใจที่จะคืนน่ะ
อีหยังทุกสิ่งทุกอย่างกูอธิบายให้มึงฟังเบิดแล้วกูไปเบิ่งหมอลำนี่มันผิดแห้งแท้บ่ไทบ้านไทเมืองเขาก็ไปเบิ่งคือกัน
ผิดกู แม่ผิดกูเนี่ยกูไม่อยากให้มึงเบิ่งสักอย่างเนี่ย
ป้าติโท ล้มปากเว้ามึงก็เว้าออกมาล้มปากบ้ามึงก็ว่าออกมา มึงเว้าแน่นี่ซ้ำบ่ให้เกียรติเมียเจ้าของ
มึงมีเกียรติที่กูให้ปะนั่นสิฮะ ฮะ กูเป็นผัวมึงกูต้องสั่งมึงได้
บักบุญล้อม กูบ่เว้านำมึงมื้อนี้สันดานมึงมันเป็นจังซี่คันเมามาแล้วเว้าบ่ฮู้เรื่องกูสิหนีไปหานอน
<laughs> มึงสิหนีไปหานอนมาที่มันมานี่ฮะ
ไปกู
กูเลี้ยง มึงกับกูตัวไอ้ยา นี่แล้วกูเสียงแหบย้อนอันนี้แล้ว ฟ้ามาขึ้นมาเหลี่ยมนั่งสี่แล้วอากาศเปลี่ยนแปลงกูเลยเสียงเสือ
บักฮามึงเอ้ย
เอา กูก็เป็นบักฮามาที่
บักผีปอบ
เป็นหอดปอบกู
มึงหูจักบอว่ามึงเสียงแหบย้อนหยังมึงสิแตกเหล่าหลายบักผีปอบ มาแต่มึงเมามายามใดมึงคือจะตีกูก็ตีคือจะฆ่ากูก็ฆ่า
กูอยากกินหอดก้อยเด็กเพื่อนละกูแบบที่นี่
เฮ็ดคือจังกูนี่ลูกบ่มีพ่อมีแม่มื้อนี้ละมื้อกูสิสู้มึงบักบุญล้อม
พอดีละพอดีละมื้อนี้กูบ่มีเลียดใส่ก้อยไป
กูบ่ย่านมึงคือกันล่ะ
กูอยากกินก้อยนักแก่เลยนะ กูอยากกินก้อย โอ้ กูมาสะอุกสะอุยคักแท้ฮะ
มึงก็มาลูกกูสู้ตายแท้ละมื้อนี้กูบ่ยอมมึงแท้ละ
บางอาจทำไรช่วงลางกูตีมึงเหรอเสียศูนย์มาเลยกูผู้ใดบอกผู้ใดสอน ผู้ใดบอกผู้ใดสอนมึงมา
ไปกูไปกู
ผู้ใดบอกผู้ใดสอน
อีพ่อซอยกันได้มือ
ขึ้นเสียงที่กูจะ
พ่อ
เสียงที่กูเถอะ เสียงที่กูเถอะ
โอ้ ว่า
มึงมาขึ้นเสียงใส่กูดิฮะ
มันว่าตายเดี๋ยวที่ลูกกู
มึงอยากตายแบบไหนอยากตายแบบนุ่มนวลหรืออยากตายแบบรุนแรงฮะ
เอาตาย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  ตาย ตาย เอ้ย เอ้ย
<laughs>
บักลอม
กูมาเพื่อ
โอ้ย บักสันดานย่างดี เดินเดินเที่ยงคืนกูว่ามันหลับมันนอนจะไหนมาขามาตีกัน กันสตัวหมูหมา มันมาตายเลยตีลูกกูเฮ้ย
เสียงหมาทั้งใดมาเห่าหอนอยู่หรอนี่
เนี่ย มันก็มือตาได้เพียง พอเถ่ามึงเนี่ยน่ะ มาโถ
ไงวะ
ตายเลยลูกกูเฮ้ย
พูดอะไรวะ
เนี่ยพอเถ่ามึงเนี่ยมึงเห็นมั้นี่มึงเห็นได้เพียงตาเมามาน่ะ
อ๋อ บักสลงไล่
เนี่ย คือว่าจะสัตว์
บ่ไล่แต่สลงเสียนั่นประเทงไล่
มึงโมจักกูมากหลายติ
ไม่ยุ่งยังเรื่องของว่า
อ้าวมันคืออ้วนน้อยนี่
มึงมีหน้าที่นอนมึงนอนไปบ่ต้องมายุ่งเรื่องของอัวเข้าใจบ่
เนี่ ย เนี่ย
อันนี้เมียกูนี่กูสี่บอกกูสี่สอนเนี่ยมันสี่เป็นหยัง ฮะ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 
มา เมียมึงกับลูกสาวกูตัว ห่วยมึงก็ฟังบ้านฟังเมืองพันได้ไหม มาทั่วมันตายเลยตี
มึงอย่าเว้ามากนะมึงอยากมีปัญหากับอัวมันมาหา
เนี่ย
กำปั้นนี่เพราะมันสมบักโอได้นี่เด้
เนี่
ปากครึ่งจมูกครึ่งนี่เลือดชาผู้นี้มึงอ่ะ
ย เนี่ย
มึงอยากร้องหา
เนี่ยนี่กระตีนนี่เนี่ย มันมาได้ขันน็อตนี่เนี่ย มึงเว้าให้ดีนะมึงเป็นลูกเขยกูได้ ไม่ฮะเว้าอย่างคือกูสิบ่ย่านมึงแท้เว้ย มึงเว้าให้ดีนะ
แสดงว่ามึงเล่งมันมาหา
มาเลงละ
มึงอยากเจอมันมามึงโดดลงมาเลยมา
มาโถ
โดดลงมาเจอกับกูเลยมามึงอยากลองลิ้มซิมรสศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันมาหา
มุยกูเหลืออดเหลือกันคนคือกันสังมากันเว้ย
มาเลย
ชุนจนมาโตสั้นกูเฮงมันละเรื่องขามึงคือท่าดาคุยแท้แนวลูกเขยชุยชุยกูจะทุยน้ำลายถมหรืออยากซ้อมฝีตีนชีวาวินบัดมึงลมไหน มึงเว่าให้ดีนะไปนี่ละล่มทวนนี้กูอะ มาโถ
โอ้มึงอยากตายมันวะฮะ
เนี่ยมึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนเหรอ
ฮะ มาเลยมา
เนี่ย
มือกูนี่กูบ่ได้ออกกำลังกายถ้าพ่อเสียงกูบ่ดีให้กูออกกำลังกายกันมา
มันโทษ
กูอยากลองมึงคือกันแล้วไปให้กูไหวคู่สักกัน
มันโทษ
มาเลยมึงมาเลยมา
มันโทษมันคือโพดคือโพดแต่บักแซมสันมันบ่ไหวคู่ดอกกูโสตายเลยว่าลูกสาวกูนอนมิดทีรีป่ะเนี่ยกูจะนวลมันกันนะลูกเขยนี่ไหม มันอยู่ ใช่ในบ้านเมืองเอ้ยลูกเขยขาพ่อเฒ่าแล้วซอยแล้วซอยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคือหลอกทำลายกูแบบนี้มาฮะ โอ้บักไรบักพ่อเท่าขี้สอ บักอัปปีมา มึงไปไหนอะ มึงคือมาสู้กับกูซึ่งหน้ามา โทษโทษโทษตีเราเรียนที่มึงฮะ กูน้ำเหยียบมาหานี่กันนะ
ตาย
ว้าย
มึงไปไหน
ห้วย
โอ้ย
ห้วยไผ่ออกคอก
นำหาผู้ร้ายไอ้กันอ้าว
ห้วยไผ่ออกคอก
มีหยังอีกอยู่นี่กระไดกองอูยออยู่ว่ามันขี้ข้วยบ้านนี่ ท้องใส
ห้วย
ท้องใส
ห้วยไผ่ออกคอก
ท้องใส ป้า
ฮะ
ท้องใสเป็นหยังเนี่ย
มันทับถนนห้วย
มันคนละอย่างเนี่ยเดียวนี่
คน ละอัน
บาดเจ็บหนัก
ตายตายตายละ
อีใส ใส
ใส่
ท้องใส
ใสลูกแม่ใส
เอา
เจ้าไปยกคืนให้หยังล่ะเดี๋ยวนี้
กลัวมันแขนมัน
ขาขาขา
เอาไปส่งโรงพยาบาลเร็วอาทิตย์
เอาไปไตอุ้มอุ้มกำลังอุ้มอุ้มเอากำลัง
ใส่
โอ้
อุ้มไปโรงพยาบาล
ใส่เอ้ย
โอ้
โอ้โรงพยาบาลบ้านผืออยู่ไง
โอ้ no
ใส่
โอ้ no โอ้ no โอ้ no
ห้อย ไม่ยังบัน
โอ้ no
โอโนสยามะ
no โอ้ no
สาธุโนพันเต
กูรับบ่ได้กูเห็นสภาพทั้งสี่กูว่าโอ้ no โอ้ no
เอามาคือกระเทยอาบน้ำแต่บัดนี้
โอ้ย กูอยากพ่ออยู่ป่าเฟียงเด้เนาะ
นี่ยังไง
แลนยางบ่คิดชีวิตเลยเดี๋ยวนี้
เนี่ย
เอาเมียไปส่งโรงพยาบาลเมียบาดเจ็บนี่เร็วๆ
มึงบ่ต้องมาทำท่าใจดี บักบุญหลาย ขากเนามึงเนาะเหยียบย่ำน้ำใจกูเนาะป้าให้มีมึงขี่ท้องหน้ามีมึงขี่มึงก็บ่ไปขี่
ไปยังมัน
เหตุอะไรมึงจึงมาขี่ใส่หัวใจของกูหัวใจของกู
ขี่สตี
ห่วย กำนัน
ครับ
เอาหัวใจแบบบุญล้อมนี่เป็นสวมซึมสันบอก เป็นดนแล้วบ่
คือบ่บอกกูเนี่ยมึงนึงกูไปท่องลมขุมเขียดเจ็บตายพุ่น
<laughs>
ไป
กูขี่นี่เดียวกันแล้วนี่เดี๋ยวนี้
กูหมายความว่า จะเอาเห็นกางเกงพ่อใหญ่เชอรี่คิดจะกินกล้วยบักหอยเชอรี่ไป
ก็สั่นมึงกล้ามาเอากูมายัดใส่ห้างโมแดงรถนี่มา
กูเห็นเสียแล้ว ว่าคือจะขายดอกกุหลาบเว้ย
เฮ้ย
เสียไล่ดอกไม้
บักบุญหลาย
เอาไปไปลงไป
มึงกับกูมึงนี่มันต้องคุยกันให้มันหูเรื่องไว้
เอา
โอ้ย
ฮะ
บ่แล้วไปหมอนี่มัน
มึงกับกูต้องคุยกันให้มันหูเรื่อง
ว้ายบักลำ
กำนัน
บักลำ
อย่าไปซ่ามัน
มึงเหยียบยางใจกู
ฟังความพอลุง
ฮะ
ห้าม
อะไรอย่า
เมีย
ล้อมล้อม
ไปซ่ามัน
กูมึงคือมาเหตุกับเมียกูจังซี่ฮะ
อย่าอย่า อย่าล้อมอย่า
มึงอย่ามาห้ามนะมึงกับกูต้องคุย
อย่าไปซ่ามัน
ไอ้เจ้านั่น
กันเนี่ย
ห่วย ไม่อ่างบาน วานแมวลอยน้ำ
บ่กล้าแล้ว
โอ้
ไปเมื่อ
คนเจ็บสิตายอยู่นะ
มื่อนี้พี่น้องหลายกูไม่อยากมีเรื่องต่อหน้าประชาชน เดี๋ยวจะหาว่ากูเป็นนักเลงกระจอก แท้ว่าถ้าเมื่อใดมึงกับกูพอกันนอกทงย่ำใดดินไงหอมไว้ออกบัวลาย
เอาดินมันคือสิไง
ไงแล้วกูแลนน่ะ
โอ้
โอ้ยกูว่ามันสิเนี่ยโอ้
นั่น
อย่าไปเฮ็ดทานี่อยู่บ้านกูเด้ย
นี่ยังเลย
ถึงนั่งกะติกโดยบ่หูเรื่องเด้นี่ ไปเอาไปส่งโรงพยาบาลไอ้
เอา
เป็นอบต
ที่เฮ็ดจังไดนี่
แหลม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 
หรือเป็น มันเป็นอบตบ่
โทษโทษ โทษโทษเอาปอติ๊กตึง
เร็วป้าเร็ว
ฮะ
โทษเอาปอติ๊กตึง
โอ้ยยากแต่กูทะเลาะอะไรก็ได้
จัดครับ
ก๋วยเตี๋ยวห่วย
เอา
ฮัลโหล ที่นี่คือที่ไหน
บ้านผือบ้านผือ
นั่นก็
บ้านผือ
ที่นี่คือบ้านผือ ขณะนี้ปอเต็กตึงอยู่ที่ไหนถ้าได้ยินแล้วขอให้รีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าที่นี่มีการฆ่ากันบาดเจ็บทราบได้เปลี่ยนอีแหลมทองเป็นผู้โทร
ตายก่อนซะเนาะ
ตูด
โอ้ติดเลยตูด
บ่ มีตูดแถวนี้มีแต่กระเทย
ยอดเงินของท่านใกล้จะหมดกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
<laughs> บอกดูดู แต่กูจะซื้อแดกกับบ่มีเด้อ มาบอกเติมการ์ดด้วยนี่
โลโลเหลืออยู่3 บาทพอเว้าได้
<laughs> ฮัลโหล
เออ
ที่พูดอยู่นั่นนะ เสียงปอเต็กตึงใช่ไหม
ไม่ปอเต็กตึงเขาไปนอนตะเวนแล้ว
ปอเต็กตึงไปนอนแล้วแล้วเสียงพูดอยู่นั่นเสียงผู้ใด
เสียงปอติ๊กแตก
แหลม
ฮะ
ปอติ๊กแตกนี่เป็นนาจังไหนวะ
คือกันล่ะครับแม่มึง ซอหาจะแตกบ่
โอ้ย เลยถามบ่ได้เลยดิ
มาแล้ว
เอา
โอ้มาแล้วเว้ย
โอ้มาแล้วเว้ย
วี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 โอ้
อย่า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 
จับ
ห่วยไม่ต้องใส่ตัวเดียว
เอา เออ
ต้องมานอนอย่างอยู่นี่
หัวตี
นอนสกี้หัวตี
ปาด บุ้ยบวมซ้ำเบิดตะโดนไปน่ะ
โดนเติบแล้ว
อุ้ยจนสลบขอสนาฬิกาเลี้ยนเนี่ย
อ้าว
แน่
ไปซอยก้นไปซอยก้นไปซอยแล้วนี่บ่เดียวนี่
อย่าให้ข่อยได้ไปก้อนหมู
ธรรมดาละถวยกระบวง
เดี๋ยวงังผู้ใดปาก
ไม่ไปหยัง
ฮะ
ไม่ไปหยัง
มันฟาดกัน
ครับผม
อู้ยแต่ละตัวแล้วเนาะ
หามาใจหามาใจ
เอาไปใส่แนวหามเอาไปคืนรถหุ่น
ไป
เร็ว
หามา
ว้า
ยังไงเนี่ย
เออ
ไม่ยังจื้น
โอ้ยคือกินงูเน่าข้ามองนี่แหละ
เอามันบ่ตายมันเจ็บซื่อๆมันคือสีเหม็นอยู่เนี่ย
จักแล้ว
โอ้ยที่เหม็นคืออะไรเถิดมันหัวแต่เป็นกันมาหันน่ะ
คือ
มันบ่มันเปลี่ยนคนไปเก็บ
มันบ่หันได้ซ้ำได้บวบบ่หันเพราะสีเหม็นสีเน่า
มันคือเหม็นเจ้าสัน
กูโตด
ว้าย
อาสู
เจ้ากินงูเน่าข้ามองติดไปแล้ว
ว่าอันกูว่าท่าท้องมันเลยเป็นคือกินแก๊สนี่ละ
แม่นอีหลีเด้บัดนี้
อันเหม็นอีหลีนั่นเหม็นมาจากใต้ห้านเด้อ เนี่ยว่าเหม็นเทิงหัน
โอ้
มันซ้ำเศร้าเด้ เนี่ยเขาว่าฉี่ซ้ำเศร้า <laughs> เอาสิเก็บบ่ความมือในศพนี่
โอ้ยเอาไปใส่กระบังไว้แต่ดมย่ำเปียกเมื่อยๆเอา
โอ้ มันเหม็นคือกันกับฉี่กูแต่เนาะ
มื อเดียวกว่าปิดดักมือเดียวกว่าเติมไม่กว่าจะได้หามแต่ฮะเนี่ย
เอา
มึงก็บ้างหนังซะก่อนอดเอาอีปอบมึง
คือเสียงพวกขายยาแต่ว่า
ไป
เร็ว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 
ข่อยมาตาบริษัทโอสถสภาตัว มากับปังงอก เอาที่
เนี่ย
ฝากเนี่ย
หาเอาเด้อค่ะบ่เที่ยงกันเลยคนเจ็บ
เอาหาม
เอาไป
คันติงได้ปานนี้ก็น่าสิเข้าไปเองยังให้หมู่ยากน้ำอยู่
เอา จังหวัด
เจิญ
เร็ว
ฮะ
หามไหมละ
ยังก่อ
หาม
เสียใจเด้อข่อยเอามาแล้วเจ้าหามตัวบัด
เอาอีนี่แม่มึงที่คือต่อผู้ใด
เอาก็คือต่อเจ้านั่นแล้ว
คือต่อเจ้าเจ้าในกูทั้งเท่าทั้งท้องเป้งท้องม่านเนี่ย
เรื่อง
มึงบ่ตีตาเบิ่งเหรอ
โอ้ยเจ้าบุหูจักหยังเนาะปลาแหลม
ไม่หยัง
เท่ากะเท่าซื่อๆเขาว่าเนี่ยเทิงเท่าเทิงมีลูกหามของหนักๆมันจังออกลูกง่าย
มีท้องมีใส่นี่เฮ็ดหนักๆค่อยออกลูกง่าย
แม่นแล้ว
คันสั้นไปเอารถบ้านมากูแบกได้เพียงสั่น
มืออื่นจะสู้คนเดียวได้โลติดอยู่หัน
ไป
กูอยากล่ำจะก่อนเด้
ว่างไหน
โอ้ยเดือกมาแล้วเหม็นขี่ห้อย
ไป
เอาแค่หยังบาดเนี่ย
หันหน้าไปทั้งบุญแม่แหลมทั้งบุญ
โอ้ยบักผามัดหัวเอ้ยบักหากินแม่มึงเลย
โอ้ยไปตั้งบุญอีหนาจ็อกกี้
มึงปินมาหาแม่มึงที
ปิ้นไปทั้งบุญแม่แหลมปิ้นไปทุกบุญแม่
มาที่หอดใส่ยักเทียติจะปินใส่กันจะปินใส่กัน
มึงจะกูปิ้นทางไหน
ปินผันปินไม่
ปิ้นผันปิ้นไม่
ปินไผ่ปินมัน
โอ้
โซสิแปรแล้วให้เหม็นขี้ มา โอ้ย หันหลังใส่กันจังไหนเดี๋ยวนี้
เอา มึงก็บอกกูหันไผผันมัน
ไม่อย่าง
มันสิฮอดใส่เลย
มันก็ถือกับตัวปินไผ่ปินมัน
ปิ้นไผปิ้นมันมันก็ย่างว่าได้หันหลังใส่กันจังสิเจ้าว่ามันคือหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ห่วยมันก็คือหมาตีกันนะ
ว้าย ยับมาเล่นอยู่มองไม่ได้เดี๋ยวย้ายมาจากมองนั้นเนี่ย ไป
แม่มึงตีมันตีหอดใส่จักเทียตี
มึงหามทางนี้
มาเป็นขบวนเลยนะมึงนี่เนาะ กินตั้งแต่แห้งเมีย โอ้บอกว่าเป็นตาสะแตก
อย่าจมเร็วๆคนเจ็บแล้วสิตายก่อนซ่าอยู่นี่
เร็ว
บุ้ย
อ่าแบบว่า
ฮะ
อ่า
บอกว่าถือความระบาดเป็นใบบ่เหรอ
ว้าว้าเออ
เป็นหยังบ่เนี่ย
อย่าเบี้ยอย่าอย่าอย่าว่า
คือบ่ยัง
ขา ขาขา
ขาพะนะ
ขาเออ
นี่ตัว เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นใครนะคะขา
ไป
วันนี้ทีมข่าวไอทีวีมาสัมภาษณ์อยากทราบว่าท่านเจอเหตุการณ์อย่างนี้มีความรู้สึกยังไงโปรดกรุณาชี้แจงชัดๆ
<laughs>
ไป
ไป